พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ภายใต้อิทธิพล สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ผู้จัดทำรายการก็มีกำลังและสามารถที่จะลุกขึ้นมาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าโดยเฉพาะมีโอกาสแบ่งปันพระวจนะธรรมของพระเจ้าสู่คุณผู้ฟังฟังได้อีกเช่นเคยนะครับ ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าวันต่อวันในช่วงนี้นะครับขอแรงคุณผู้ฟังพี่น้องที่จะระลึกถึงตัวผมเองนะครับในคำอธิษฐานส่วนตัวของท่านด้วยนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสได้ใช้สังขารใช้ชีวิตที่มีอยู่นี้เพื่อเป็นพรสำหรับทุกคนที่ผมได้มีโอกาสเกี่ยวข้องด้วยทั้งลูกๆเจ็ดสิบคนในพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์และสำหรับคุณผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนี้และท่านได้รับพระพรในพระวจนะคำของพระเจ้าที่ผมได้สื่อสารแบ่งปันมาอย่างทุกทุกท่านนะครับซึ่งผมปรารถนาเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้จะกระทำทุกสิ่งถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป จนถึงลมหายใจสุดท้ายนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้นะครับได้บอกว่า ดาวิดได้เปรียบองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะของท่าน และสำหรับคุณผู้ฟังเองนะครับลองคิดใคร่ครวญดูซินะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ย มีเวลาใดบ้างมีเหตุการณ์ครั้งใดบ้างหรือมีกี่ครั้งที่องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้ทรงช่วยเหลือท่านได้ทรงอุ้มชูท่านปกป้องคุ้มครองดูแลท่าน เปรียบประดุจผู้เลี้ยงแกะต่อชีวิตของท่านบ้าง ถ้ามีจังหวะนั้นมีช่วงนั้นในชีวิตของท่านที่ท่านสำนึกว่าพระเจ้าได้เป็นเหมือนดังผู้เลี้ยงแกะต่อท่านนั้นให้ท่านขอบพระคุณพระเจ้าว่าท่านเองมีโอกาสและได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเหมือนกับดาวิดที่ได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ที่เป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับในชีวิตของดาวิดแม้ว่าท่านจะมีประสบการณ์ได้รับการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับการยกชูขึ้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจากเด็กเลี้ยงแกะต่ำต้อยแม้แต่พ่อแม่ในครอบครัวก็อาจจะไม่ค่อยยังไม่ให้เกียรติหรือไม่ให้ความสำคัญ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเจิมท่านในฐานะเด็กเลี้ยงแกะที่ใครไม่ใส่ใจ ให้มาเป็นผู้นำของคนอิสราเอลโดยมือของท่านซามูเอลผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เจิมดาวิดไว้ในครั้งแรกนั้นคุณผู้ฟังครับจากจุดนั้นนะครับดาวิดได้รับการสวมทับได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าท่านใช้ชีวิตตลอดเวลาโดยการเคลื่อนไหวโดยการทรงนำโดยการกระทำกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของท่าน ฉีกปากสิงนะครับฆ่าหมาป่าและก็หมีร้ายที่มาโจมตีฝูงแกะของบิดาท่านสิ่งเหล่านี้ท่านกระทำจนถึงขนาดรบชนะชายผู้นั้นที่ในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นชายร่างยักษ์ชาวฟิลิสเตียคนนั้นเป็นแม่ทัพที่ เก่งกล้าสามารถมีความสามารถในการสู้รบแม้แต่กษัตริย์ซาอูลเองก็ไม่กล้าที่จะออกสู้รบเตือนดาวิดว่าเจ้าเป็นแต่เด็กเจ้าไม่มีทางสู้รบกับชายคนนั้นได้ไม่ไม่ไม่สามารถชนะชายคนนั้นได้แน่ๆเพราะว่าเขาเป็นนักรบและเป็นทหารแกล้วกล้ามาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วคุณผู้ฟังครับแต่อย่างไรก็ตามดาวิดบอกว่าข้าพเจ้ามาสู้รบกับท่านนี้ไม่ได้มาด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆมาสู้รบด้วยพระนามของพระยาเวห์แล้วท่านก็มีชัยชนะคุณผู้ฟังครับจุดนี้สำคัญมากที่สุดแม้ดาวิดจะเห็นประสบการณ์การช่วยกู้การดูแลเอาใจใส่การยกชูจากพระเจ้ามาโดยตลอดก็ตามทีแต่ในที่สุดแล้วนะครับดาวิดก็พ่ายแพ้ครั้งหนึ่งที่เราได้ศึกษาไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับดาวิดหมดหนทางจริงๆผมเชื่อว่าเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือเป็นสาวกของพระองค์นะครับติดตามพระเยซูคริสต์เป็นคริสเตียนทำไมบางครั้งบางเวลาเราก็มีช่วงเวลาที่จนหมายความว่าจนมุมนะครับเดินชนฝาแล้วก็ชนกำแพงแทบจะไม่มีทางไปนะครับไปทางไหนก็ไม่ไหวดูเหมือนว่าใช่หรือไม่ว่าทำไมพระเจ้าให้เราต้องเลือกเดินทางนี้และทำไมต้องมาชนตอชนกำแพงภาระที่แบกอยู่ก็หนักหนาสาหัสเหลือเกินทำไมเป็นอย่างนั้นจนแทบไม่มีทางออกแต่คุณผู้ฟังครับมนุษย์หลายครั้งเราก็บางครั้งตัดสินใจ ผิดๆไปพึ่งพิงมนุษย์พึ่งพิงรถรบพึ่งพิงกองกำลังของต่างชาติกองกำลังอื่นๆความช่วยเหลือจากมนุษย์แทนที่จะยังยึดมั่นขอรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเหมือนเดิมแต่เราหันเหไปจากทางของพระเจ้าเหมือนกับตอนที่แล้วที่เราเห็นว่าดาวิดเนี่ยนะครับท่านพยายามคือไม่ใช่พยายามท่านทำความดีแบบสุดๆแล้วนะครับช่วยกษัตริย์ซาอูลบรรเลงพิณช่วยดูแลเอาใจใส่ช่วยออกรบแล้วก็นำชัยชนะมาโดยตลอด แต่ว่าแทนที่ท่านจะได้รับ ความดีความชอบหรือการที่จะได้รับสิ่งดีจากซาอูลแต่กลับเป็น จะได้รับปลายหอกสนินะครับบางทีท่านกำลังบรรเลงพิณอยู่ก็ถูกพุ่งซาอูลพุ่งหอกเข้าใส่ดาวิดก็หลบนะครับหอกก็ปักติดผนังปักติดกำแพงซึ่งพระคัมภีร์พูดไว้อย่างนั้นหลายต่อหลายครั้งดาวิดถูกกษัตริย์ซาอูลตามไล่ล่าไล่ตามที่จะสังหาร และแม้กระทั่งว่าดาวิดมีโอกาสจะสังหารกษัตริย์ซาอูลแต่ดาวิดปฏิญาณว่าห้ามใครแตะต้องคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเจิมเอาไว้แม้แต่ตัวดาวิดเองก็ไม่อาจแตะต้องคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ได้นี่สำคัญมากๆนะครับเป็นบทเรียนสำหรับเราที่ในมุมดีในมุมบวกที่ดาวิดได้วางเอาไว้สอนเราให้เรียนรู้ที่จะให้เกียรติผู้นำในจิตวิญญาณในฝ่ายจิตวิญญาณของเราในคริสตจักรในการทรงนำของพระเจ้าในการสอนในการเตือนสติเราเราต้องให้เกียรติผู้นำ แต่ในอีกมุมหนึ่งที่ดาวิดพลาดนั่นก็คือดาวิดพยายามจะหนีเอาตัวรอดคงจะเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์ จนไม่รู้จะไปทางไหนได้แล้วนะครับในที่สุดนั้นดาวิดจึงหันไปพึ่งพิงไปอาศัยอยู่กับอาคีตนะครับกษัตริย์ในเมืองกัดหรือผู้นำในเมืองกัดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฟิลิสเตียนะครับซึ่งมีแม่ทัพอีกหลายคนอยู่ที่นั่น อาคีตก็เป็นกษัตริย์เป็นผู้นำอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในเขตเขตหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งอย่างนี้นะครับซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจความชื่นชอบจากอาคีตซึ่งดาวิดก็ออกรบออกปล้นสะดมในไม่ว่าจะเป็นเขตของยูดาห์หรือในหลายที่หลายแห่งที่เป็นดินแดนของอิสราเอลนั้นก็กลับมามีชัยชนะแล้วก็สังหารหมู่บ้านต่างๆหมดสิ้นไม่ให้มีใครเหลือเพื่อที่จะไม่ให้เป็นคำกล่าวหรือมีคนไปบอกซาอูลว่าดาวิดได้มาปล้นมาฆ่าเพื่อที่จะปิดปากเหตุการณ์ร้ายทั้งหมดที่เขากระทำนั้นอยู่กับอาคีตเนี่ยมาเป็นปีนะครับปีกว่าเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะหลบหนีเพื่อที่จะออกจากทางของพระเจ้าพูดกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแผนการของพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้ ดาวิดมาอยู่แบบนี้ แต่ในที่สุดดาวิดก็ต้องทำแบบนี้ ซึ่งเห็นภาพของผู้รับใช้พระเจ้าตอนเริ่มต้นหลายคนเป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโยนาก็ดี ก็หนีพระเจ้าพระเจ้าบอกให้ไปทางหนึ่ง ก็ดันขึ้นเรือซื้อตั๋วไปอีกทางหนึ่ง ตรงกันข้ามกับที่พระเจ้าให้ไป นี่เป็นสิ่งที่เป็นความอ่อนแอของมนุษย์ มนุษย์จริงๆนะครับ ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นเทพเป็นอะไรที่จะอดทน หรือเป็นอะไรที่เป็นซุปเปอร์แมนนะครับ มีความอ่อนแอยอมพ่ายแพ้จริงๆ ถึงขนาดดาวิดเราก็เห็นยอมไปสู่ฮกไปสวามิภักดิ์กับฟิลิสเตียพร้อมที่จะออกรบไปกำจัดคนอิสราเอลที่ยิสเรเอลนะครับ ซึ่งตั้งค่ายอยู่ที่นั่น ซึ่งนี้เป็นจุดที่เราเห็นความอ่อนแอของดาวิด ความอ่อนแอของเราของมนุษย์ทุกคนที่อาจจะล้มลงหันไปจากพระเจ้า หันไปพึ่งพิงความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ เมื่อตอนที่แล้วในพระคำของพระเจ้าในหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเก้า เราเห็นว่าในที่สุดแล้วนะครับ บรรดาผู้นำหรือแม่ทัพของคนฟิลิสเตียจากเมืองต่างๆ ไม่พอใจ ไม่อยากจะให้ดาวิดมีส่วนร่วมในการสู้รบ เพราะไม่ไว้ใจว่าดาวิดคงจะแว้งกัดในสนามรบแน่นอน ไม่เชื่อใจยังไงยังไงก็ไม่เชื่อใจ เพราะเขารู้ว่าดาวิดเป็นมหาดเล็ก เป็นทหารคนสนิทของกษัตริย์ซาอูล แน่นอนว่าดาวิดจะต้องกลับไปอยู่กับนายเก่าแน่ๆ อะไรทำนองนั้นนะครับ จนในที่สุดดาวิดก็ตาสว่าง เช้าขึ้นนะครับ อาคีตได้บอกเขาว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อรุ่งเช้าแล้ว เมื่อเห็นทางแล้วก็อย่าอยู่อีกต่อไปเลย ลุกขึ้นเดินทางกลับไปออกจากดินแดนนี้กลับไปดินแดนของท่าน คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษาด้วยกันต่อไปว่าหลังจากที่ดาวิดได้รับการเตือนการชี้นำจากคนฟิลิสเตียให้กลับใจใหม่ แล้วดาวิดก็ได้หันกลับเริ่มต้นเดินทางออกจาก เขตแดนของเมืองฟิลิสเตียนะครับ เราจะมาศึกษาด้วยกันในวันนี้ว่า ดาวิดมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง การเริ่มต้นใหม่ของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะนำพระคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับ มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบนะครับ วันนี้เราจะอ่านข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบห้านะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบ ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดาวิดแก้แค้นคนอามาเลกที่มาปล้น ในวันที่สามเมื่อดาวิดกับคนของท่านมาถึงสิกลาก ปรากฏว่าคนอามาเลกได้มาปล้นเนเกบกับสิกลากแล้ว พวกเขาโจมตีสิกลากและเผาเสียด้วยไฟ และจับพวกผู้หญิงกับทุกคนที่อยู่ในนั้นไปเป็นเชลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่ได้ฆ่าใครเลยแต่กวาดต้อนไปตามทางของพวกเขา เมื่อดาวิดกับพวกของท่านมาถึงเมืองนั้นและดูเถิดเมืองนั้นถูกเผาด้วยไฟ และภรรยากับบุตรชายหญิงของพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลยแล้วดาวิดกับพวกทหารที่อยู่กับท่านก็ร้องไห้เสียงดังจนเขาไม่มีกำลังจะร้องไห้อีก นางอาหิโนอัมชาวยิสราเอลและนางอาบีกายินแม่ม่ายของนาบาลชาวคาราเมลภรรยาทั้งสองของดาวิดก็ถูกจับไปเป็นเชลยด้วย และดาวิดก็เป็นทุกข์หนักเพราะพวกทหารพูดกันว่าจะขว้างท่านให้ตายด้วยก้อนหินเพราะจิตใจของพวกทหารทุกคนขมขื่นเพราะเรื่องพวกบุตรชายและบุตรหญิงของพวกเขา แต่ดาวิดก็มีกำลังขึ้นในพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดาวิดจึงพูดกับอาบียาธาปุโรหิตบุตรของอาหิเมเลกว่า นำเอโฟดมาให้ข้าพเจ้า อาบียาธาก็นำเอโฟดมาให้ดาวิด และดาวิดทูลถามพระยาเวห์ว่า สมควรที่ข้าพระองค์จะไล่ตามกองปล้นนี้หรือ ข้าพระองค์จะไปทันพวกเขาหรือ พระองค์ทรงตอบท่านว่า จงไล่ตามเถิดเพราะเจ้าจะไปทันพวกเขาแน่และจะช่วยกู้ได้แน่ ดาวิดออกไปพร้อมกับชายที่อยู่กับท่านหกร้อยคนนั้น และเขามาถึงลำธารเบโส คนที่ล้าหลังก็หยุดอยู่ที่นั่น แต่ดาวิดไล่ตามต่อไปทั้งตัวท่านและชายสี่ร้อยคน ส่วนชายสองร้อยคนที่อ่อนเพลียเกินที่จะข้ามลำธารเบโส ก็หยุดพักอยู่ พวกเขาพบชาวอียิปต์คนหนึ่งอยู่ในทุ่งนาจึงนำเขามาหาดาวิด พวกเขาให้ขนมปังและเขาก็รับประทานและให้น้ำเขาดื่มและให้ขนมมะเดื่อชิ้นหนึ่งกับลูกเกดสองพวง เมื่อเขารับประทานแล้วจิตใจของเขาก็ฟื้นขึ้นเพราะเขาไม่ได้รับประทานขนมปังหรือดื่มน้ำมาสามวันสามคืนแล้ว และดาวิดถามเขาว่า เจ้าเป็นคนของใคร และเจ้ามาจากไหน เขาตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มชาวอียิปต์เป็นคนใช้ของคนอามาเลกคนหนึ่ง เมื่อสามวันมาแล้วนายของข้าพเจ้าทิ้งข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าป่วย พวกเรามาปล้นที่เนเกบของคนเคเรทีและปล้นที่ของยูดาห์และที่เนเกบของคาเล็บ และพวกเราเผาเมืองสิกลากเสียด้วยไฟ ดาวิดถามเขาว่าเจ้าจะพาเราลงไปถึงกองปล้นนี้หรือไม่ เขาตอบว่าขอปฏิญาณแก่ข้าพเจ้าในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ฆ่าข้าพเจ้าและท่านจะไม่มอบข้าพเจ้าไว้ในมือนายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงจะพาท่านไปที่กองปล้นนั้น จบพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้า คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้เขียนบรรยายเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ บางครั้งก็เป็นความคิดที่ดีที่เราจะถอยไปหนึ่งก้าว และระลึกว่าช่วงเวลาวัฒนธรรมและมุมมองของโลกในสมัยพระคัมภีร์นั้นแตกต่างจากโลกของเราในสมัยนี้อย่างลิบลับ โลกในสมัยของดาวิดนั้นรุนแรงโชกเลือดและโหดร้าย ผู้ชายดำรงอยู่ได้ด้วยคมดาบ ส่วนผู้หญิงนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความเมตตาหรืออาจจะไม่มีความเมตตาจากผู้ชาย ดังนั้นการปล้นที่สิกลากไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนั้น การติดตามล่าคนอามาเลกของดาวิดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกด้วย การทอดทิ้งทาสที่เจ็บป่วยของผู้ที่มาปล้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนกัน แต่มีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องเล่าตอนนี้ที่โดดเด่นออกมาอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นเรื่องปกติในยุคสมัยนั้น นั่นคือขณะที่กองกำลังของดาวิดกำลังไล่ติดตามพวกที่ลักพาตัวกันอย่างสุดกำลังนั้น คนของดาวิดสังเกตเห็นชายยากจนสกปรกใกล้ตายแทบจะไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่แล้ว และจึงนำชายคนนั้นมาหาดาวิด ดาวิดรู้ดีว่าการมีชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายในถิ่นทุรกันดารนั้นเป็นอย่างไร เขาได้รับสิ่งใดมาเขาก็ส่งต่อไปเสมอ ดังนั้นชายผู้นั้นจึงได้รับการเลี้ยงอาหารให้อิ่มหนำสำราญ ดื่มน้ำให้หายจากการขาดน้ำ และช่วยให้รอดชีวิต และในที่สุดเขาก็กลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะช่วยพวกผู้หญิงและเด็กๆที่ถูกจับตัวไป เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงทำงานอะไรในชีวิตของเราบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเราแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าการกระทำหรือปฏิกิริยาของเรานั้นแตกต่างจากคนรอบข้างอย่างไร แต่ก็มีมากมายหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันที่เราทำในสิ่งที่แตกต่างเพราะเราได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้ทำในสิ่งที่เป็นปกติของอาณาจักรของพระเจ้าและไม่ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งปกติของคนในโลกนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่เราจะยอมจำนนยอมเป็นเครื่องมือให้อิทธิพลและพลังอำนาจของแผ่นดินของพระเจ้านั้นมามีบทบาทในชีวิตของเรามากกว่าอิทธิพลในโลกนี้จะเข้ามาครอบงำชีวิตของเราถ้าเรามีชีวิตมีอิทธิพลที่ได้รับการครอบครองด้วยฤทธิ์อำนาจในแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเราจะมีชัยชนะและเราจะมีความแตกต่างกับคนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตในความมืดในโลกนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเป็นทางนั้นเป็นความสัตย์จริง และแหล่งชีวิต ไม่อาจมีทางสู่พระบิดา เว้นทางพระองค์ พระเยซูตรัส ชัดเจนโดยตรง ว่าพระองค์ทรงเป็นทางนิรันดร์ พระคุณความรักพระองค์ให้เรา เข้าสู่สวรรค์ขอเชื่อเท่านั้นพระองค์เมตตา และทรงอภัย พระเยซูเฝ้า เล้าลมดวงใจ ชั่วช้าเพียงใดพระองค์เมตตา กางเขนเป็นพยานทุกวันเรื่อยมาพระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชนทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเป็นที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู กางเขนเป็นพยานทุกวันเรื่อยมา พระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชน ทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเวรที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู